Reading for you วันนี้เสนอ ชีวิตสบายสบาย ชีวิตสบายสบาย เรามีความจริงใจ มีความรู้ความสามารถที่เรามี ทำด้วยสติ ไม่ใจร้อนต่อทุกสถานการณ์ที่เข้ามา เราก็ใช้ประสบการณ์และภูมิปัญญาตามจริงของเราเต็มที่ เต็มกำลัง ประมาณจากตัวเราเองเป็นหลัก นั่นคือบุญกุศลสูงสุดตามจริง โดยไม่หวั่นไหวกับผลที่จะออกมาว่าจะดีหรือไม่ดี เราเต็มใจรับคำติ คำเตือน คำว่า คำแก้ไข แม้กระทั่งคำชม เรารับด้วยความยินดี พร้อมปรับเปลี่ยนพัฒนาขึ้นตลอดเวลา มีโอกาสชี้แจงก็ได้ หรือไม่มีโอกาสก็ได้ ถ้าโดนเข้าใจผิด ก็ยินดีได้ในทุกสถานการณ์ที่เคลื่อนเข้ามา ให้เราได้ชดใช้ และช่วยเหลือเกื้อกูลกัน ตามฐานตามภูมิ ตามกุศล อกุศล กับคนที่เกี่ยวข้องกันมาของแต่ละชีวิตที่จะได้รับได้สำคัญเราทำเต็มที่ทุกวัน เรียนรู้ชีวิต ตรวจจิต ตรวจใจตน
มีแต่กำไรทุกวัน
มีแต่หมดเวรหมดกรรม เพราะได้ชดใช้วิบาก และได้ทำกรรมใหม่ที่เป็นกุศลในทุกทุกวัน กราบขอบพระคุณกำลังใจจากพี่จิตอาสาแพทย์วิถีธรรม ที่เมตตาให้ธรรมะดีๆด้วยนะคะ